ไปเลยไปดูอุโมงค์ปลากัน ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้อะตอมทีวีนะครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้เราอยู่ที่บึงฉวาก
บึงฉวากนะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้พาพี่ออโต้กับน้องอะตอมมาเที่ยวบึงฉวากนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าที่นี่มีอะไรให้ดูบ้างนะเขาบอกที่นี่มีอุโมงค์ปลาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นเราต้องไปซื้อตั๋วก่อน
ใช่ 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 ใช่ตามมา
นี่ค่ะซื้อตั๋วอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนไปดูอะไรคะ
ใช่
อยากดูแลดูปลาปะคะ
ปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหนอยู่นู่นไปเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน ไปเลยพี่โตพาไปซื้อตั๋วก่อนไป มา ตั๋ว ผู้ใหญ่30เด็ก10 บาทส่วนผู้สูงอายุนะอายุเกิน60นะชมฟรีนะตรงนี้นะคะ
น้องฝั่งนู้นเหรอ เราซื้อตั๋วแล้วนะครับนี่เลยมี3ตั๋ว
มี3ตั๋วนี่ของผู้ใหญ่นะคะ 30 บาท
ผู้ใหญ่ 2 คุณแม่กับคุณพ่อแล้วก็เด็ก
เด็กคือน้องอาโต้นะน้องอะตอมไม่เสียนะนี่
น้องต้องไม่เสีย
ตัวเล็กไม่เสียนะโอเค
มากกว่า60ก็ไม่เสียเหมือนกัน
ได้คุณย่าไม่เสียไปกันยังอยากไปยัง
ไปเลยไปแล้วไปแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วไป go แล้ว go ก่อน go
โอ้
go นี่ โอเค นี่นะคะที่นี่นะคะมีทั้งหมด3อาคารนะเดี๋ยวเราจะไปอาคารที่1ก่อนอาคารที่1กับที่2เนี่ยจะเป็นเหมือนอาคารเก่านะส่วนอาคารที่3ก็คือเป็นอุโมงค์ปลาเราไปเที่ยวอุโมงค์ที่1กับที่2ก่อนไป เข้ามาข้างในแล้วลมเย็นเลยนะพี่ออโต้
ใช่ข้างนอกร้อนอ้าวนะแต่
ใช่
เย็นจิ๊บ
นี่โอ้ที่นี่เขามีเป็นแบบว่าทางให้เดินรอบๆตรงนี้ด้วยเนาะรอบบึง อาคารหนึ่งอยู่นี่
นั่นอาคารหนึ่งโอ้โหเด็ด
โอ้ทางเข้าแดดร้อนมากเรามาตอนเที่ยงพอดีไปรีบ อาคารหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่อาคารหนึ่งกันก่อนนะโอเคไป
ลูกกับ
ว้าวเลยเหรอคะน้องตอม นี่เราเข้ามาในอาคารหนึ่งแล้ว อาคารหนึ่งกับอาคารสองน่าจะเชื่อมกันเนาะ
ใช่
ว้าวไปนี่ทางเข้าว้าวพี่โจ้ไป
โอ้
อุ้ยทางขึ้นชั้นสองนี่น้องตอม ว้าว
บึงฉวาก สุพรรณบุรีนี่
นี่ปลากระแห ปลาเทโพ
มีปลาตะพานปลาบึก
ปลาบึก
ที่เราเจอที่
ว้าวโอเค ตอมไม่อยู่แล้วตอมไม่อยู่แล้วค่ะ
ปลาตะ
ลงไปเร็วลงไปดูปลาว้าว
นี่ปลาสวาย
สวายและปลาสายยู
ปลาสายยู
ว้าวปลาสายยูเป็นไงปลาสายยูเป็นไง โอ้ แม่เข้ามาข้างในเย็นหน่อยเนาะ
กินหน่อย
เย็นมากเลยโอเค ไปแต่ที่นี่เขาดีมากเลยนะเขามี ทางลาดรถเข็นด้วยนะ ให้เด็กๆไป ว้า
เฮ้ยที่นี่ต้องเคยมาไหม
วน้องตอม ไม่เคย
เย่ไม่เห็น
เย่เย่ เย่
เย้
ลูกพี่โตอ่านสิ
ปลาน้ำเงิน
ปลาน้ำเงิน
เออใช่มันเป็นน้ำเงินนะ
ครีบมันเป็นสีน้ำเงิน ว้าวนี่ปลาอะไรปลาเนื้ออ่อนเอาข้างบนมันก็มีเขียนนะลูกถ้าไม่ข้างล่างไม่มี
ใช่ข้างบนก็มันก็มีเขียน
ปลาเนื้ออ่อนปลาแดง
ตอนตัวนี้อยู่นะชโดเนี่ย
ไหนปลาเขตเขาดำ
ใหญ่มาก อะไร ปลาเขาดำปลาทุกปลาอีทุก
ปลาสุ ปลาทุกปลาอีทุบไหนอะ
บางทีมันมี3ชื่อแต่คือปลาตัวเดียวครับแต่ว่ามีคนเรียกหลายแบบไงหลายชื่อ
มา อาจจะเป็นภาคเหนือกลางอีสาน
นี่ปลาแรดเผือกว้าวน้องต้อง
น่ารักมากเลย้
โอ สีขาวสวยมากเลย
ตัวเล็กจังอ่ะ
สวยมากเลย เอาทำดีนะเนี่ย
โอ้
อ๋อ
ว้าว สวยไหมคะสวยไหมคะน้องอะตอม เฮ้ยอันนี้อะไรปลาแรด
ปลาแรด
อันนี้ปลาแรดค่ะ
ปลาเยอะไหม
ปลาเยอะไหมคะ
ปลาสะดือ
ปลาสะดือ มา
แล้วก็มีปลาอะไร
ชอบไหมคะ
ปลาฉลามหางไหมปกติมีแต่งูเขียวหางไหมแต่นี่มีปลาฉลามหางไหม
เหรอ โอเค อาคารหนึ่งก็มีแค่นี้นะคะก็มีประมาณ3ชั้นนะเดี๋ยวเราจะไปดูที่อาคาร2แล้วกันนะว่าอาคาร2จะมีปลาอะไรให้เราดูอีกไหมคะพี่โต้
น่าจะมีเยอะเลย
โอเคได้ถ้ารถเข็นเราต้องเข็นย้อนกลับนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีรถเข็นก็ลงตรงนี้ได้เลยนะแต่เราอึดเราก็จะแบกรถเข็นลงไปข้างล่าง
ไปละ
<laughs> โอเคไป
มัน
โอเคเราลงมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปอาคารที่2นะนี่อุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของประเทศไทยนะตรงอาคารที่2พอเราลงมาจากอาคารที่1นะนี่เราจะมาแบบนี้เลยมันจะเป็นทางเชื่อมนะนี่ค่ะ มันเชื่อมกันเลยนะ
นี่น้องเต่าชื่อท้ายคือเต่าหมูบินชื่อสามัญคือไฟเรฟ
เต่าโทโท ริเวอร์
พิง ใช่ไหม
อ้าวเต่าค่ะน้องตอม
เต่าเต่าเต่า
ไปต่อ
ปลาพวงชมพู
นะปลาอะไรนะพวงชมพูเหรอลูก
ปลาพวงชมพูแล้วก็ปลาน้ำเงิน
ปลาบัวน้ำเงินปลาบัวชมพู ว้าวชอบไหมนะคะ
ว้าว
ดีจังเลย
สวยมากเลย
คุณสว่างของเรา
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้เรามาเป็นวันปกตินะ คนเลยน้อยมาก
ไม่ คนเลยน้อยมาก
บึงฉวากเลยเป็นของเราเรียบร้อย
ของเราใช
<laughs> โอเค
่
มองไปริมนี้ก็จะเป็นบึงเนาะน่าจะเป็นบึงฉวากใช่ไหมคะ นี่
ทางไปอาคารสองเลี้ยวขวา
ใช่เมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายเราเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมในนี้แล้วก็ทางไปอาคารสองเราเลี้ยวขวาไปตรงนี้ค่ะนี่
แต่ก่อนที่จะไป
ที่นี่ก็จะมีสัญลักษณ์ให้เราดูนะมีป้ายให้เห็นเด่นชัดตัวใหญ่ๆเลยนะ
แต่ถ้า
นี่ ไปเลย
ก่อนที่จะไปหาข้อสองมาดูตรงนี้ก่อน
อะไร
ปลาปักเป้าจุดขาวไหนคือปลาปักเป้าจุดขาว
นี่ปลาเป้าปลาเป้า นี่ไงสองตัวนี้ปลาเป้าสวัสดีจ้า
สองตัวนี้
ว้าวเยอะเลยเยอะเลยปลาเป้าสวัสดีจ้าเขานึกว่าเราจะให้อาหารเนี่ยเขาก็เลยมาอยู่ใกล้ๆเราแต่เลย
ใช่ เป้า นี่ ปลากระรอกไหนคือปลากระรอกนี่ใช่ไหมปลากระรอก
ใช่ใช่
แล้วก็นี่ปลาตะกบเสือดาว
นั่นไงตะขาบดาวนี่ตัวเล็ก
ตัวเล็กๆอยู่ไหนเอ่ย
ตะขาบดาวนี่ตะขาบดาว
อ๋อ
ฮะ
นี่เป็นยังไงกับปลากระรอก
และนี่
สวัสดีจ้า
ไม่มันไม่ใช่กระรอกอย่างเนี้ยมันมีปลากระรอกลายแดง
กระรอกลายแดง
อันเนี้ยน่าจะเป็นลายแดง นี่น่าจะเป็นกระรอกปกติ ปลาตะกรับเสือดาวอันเดิมใช่ไหม ไปอาคารสองกัน
ไปเลยโอ้ยนี่ที่พื้นเห็นไหมที่พื้นมีรูปปลาด้วยตามปลาไปเลย
นี่ไข่จระเข้
ว้าวมีไข่จระเข้ด้วยน้องตองนี่
จระเข้ระหว่างการฟักไข่มันจะเป็นอย่างนี้
อันนี้เป็นวงจรชีวิตของจระเข้
แล้วก็มีจระเข้โผล่มาแล้วก็ออกมา
ว้าวนี่มีตู้ปลาใหญ่ด้วย ว้า
อันนี้เขาสตาร์ฟแล้วใช่ไหม
วไป ใช่ลูกใช่ลูกค่ะ
ไม่ตอนเย็นเขาก็พาไปเที่ยวข้างนอก
<laughs> เข้จระเข้ไข่จระเข้ว้าว เฮ้ย อันนี้มันเป็นจระเข้สตาฟแต่เป็นจระเข้จริงๆนะเขาสตาฟไว้นะพี่โต้ง
เขาบอกสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ไปทางนี้ไปทางนี้ต่อไปนี่เลย พี่โต้ ไปอาคารที่ 2กันนี่ตรงนี้เลยนี่เป็นตู้ปลาใหญ่นะพี่โต้และที่สำคัญนี่
ใช่
โอ้ยไม่ใช่การแสดงมีวันหยุดและวันนักขัตฤกษ์แต่เราไม่มา อ๋อเสียดายถ้าเป็นวันหยุดแล้วก็วันนักขัตฤกษ์เนี่ยจะมีการแสดงโชว์นะ2รอบรอบเที่ยง แล้วก็รอบบ่ายโมงครึ่งนะโอ้วันนี้วันอังคารเราไม่ใช่วันหยุดเนาะเราก็เลยไม่ได้ดูเสียดาย
โอ้ อดเลยอันนี้ใครเหรอครับ
ออโต้รู้ไหมว่าคนนี้เป็นใคร
ไม่รู้ครับ
นี่นะคะท่านบรรหารศิลปอาชาเป็นคนที่สร้างที่นี่เลยนะรู้ไหม
หรอ
นี่เลยนะถ้าไม่มีท่านเนี่ยไม่มีที่นี่นะ
หรอ อะ
ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูตู้ปลาใหญ่กันมาน้องตองมาดูตู้ปลาลูก
ตลอดทางก็มีปลา
ใช่และตลอดทางก็จะมีปลานะ
นี่
มาเลยน้องตองค่ะ น้องตองค่ะมาดูตู้ปลากันค่ะ เร็วว้าวน้องตองไปเลยค่ะ
ได้
ว้า
จ๊ะเอ๋
ว
ต้องมาดู นี่มีปลา
ได้ ไปเลยไปดูอุโมงค์ปลากัน ว้าวเดินไปเลยโต๊ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ว้าว
ไม่เสียงอะไรครับ
เสียงน้ำไง
เสียงปลาเหรอ
ว้า ว ว้าว โอ้ เดี๋ยวอ๋อเดินทางไง อ๋อเดินทางนู้นแล้วก็ อ๋อ นี่
เนี่ยเสียงบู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 เนี่ยน่าจะเป็นเสียงปลาคุยกันนะ
ว้าว
ใช่น้องวิ่งไปนู่นละ
ว้าวพี่โน่
ตัวใหญ่เมื่อกี้ไปไหนแล้วตัวใหญ่ก็เริ่มเลยอ่ะนั่นนั่นนั่นอยู่แล้วเนี่ยตัวนี่
นี่ ต้องดู
โอ้โห
เอาไปดูแล้วไปดูกัน
นี่
เสียงบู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 
นู่
ปลาคุยกันปลาคุยกัน
นปลาคุยกันปลาคุยกัน ว้าว ว้าวพี่โต้เป็นไงบ้าง
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะ
ดีมากเลยใช่ไหม
สมกับ2 ชั่วโมงที่เรามา
เสียงละ คุ้มค่ากับการที่เราขับรถมา3 ชั่วโมงใช่ไหมไม่ใช่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะลูก
โอ้
โอ้โห
อันนี้ อุโมงค์ปลาเก่าเดี๋ยวมีของใหม่
เดี๋ยวมีของใหม่ใหญ่กว่านี้อาคาร3
3
โอ้โหโอ้โห วันนี้
เจ๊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 โอ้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 จุ๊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 บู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 บุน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 
ก็ จบไปแล้วนะนี่
ใช่
กับอาคาร1และก็อาคาร2นะของบึงฉวากของเรานี่โอ้โห
โอ้ปลายักษ์เลยนะเนี่ย
โอ้โห ว่ายมาให้โชว์ด้วยนะก็นั้นคลิปนี้เราขอจบไปแค่นี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
ใช่ กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามให้กับพวกเราออโต้อะตอมทีวีด้วยนะคะ
คลิปหน้าเราจะพาไปดูอาคาร
อาคารที่ 3
3 ตามชมกันนะคะไปเล
แค่นี้ก็ใหญ่เลยตัวนี้
ย โอ้ยดู
พี่ปลาตัวนี้ใหญ่มากเลย
โอ้
ทับอะตอมแบนเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลยเมื่อกี้
พี่ไปไหนแล้วพี่ปลาไปไหนแล้ว
นู่นอยู่ข้างบนค่ะว้า
คุ้มมากเลยอันนี้บัตรราคา
ว 30กับ10 บาทเด็ก10 บาทผู้ใหญ่30 นะคะดูได้2 อาคาร
ว้า ว
เย้แค่นี้อะตอมก็ว้าวไป ไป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 